พระเอกตุ๊กตาทองคนแรกถูกศาลตัดสินจำคุก 6 ปี 8 เดือน ด้วยข้อหาอุกฉกรรจ์ไม่สามารถให้ประกันตัวได้ ลือชัยนฤนาถอดีตพระเอกตุ๊กตาทองคนแรกของวงการภาพยนตร์ไทย และเป็นตำนานพระเอกเดินคอเอียงในหนังเรื่อง เล็บครุฑเมื่อ 60 กว่าปีก่อน ถึงแก่กรรมแล้วด้วยโรคชราสิริอายุ 85 ปี ทางครอบครัวนฤนาถจัดให้มีพิธีรดน้ำศพในวันที่ 11 มิถุนายน 2560 เวลา 16 นาฬิกา ณ วัดพระศรีมหาธาตุ มหาวรวิหาร ศาลา 12 ลือชัยนฤนาถมีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าพิชัยจิตรีขันธ์มีชื่อเล่นว่าเล็ก เป็นนักแสดงชาวไทย และเป็นพระเอกภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่ได้รับรางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยม ในการประกาศผลรางวัลตุ๊กตาทองครั้งที่ 1 ประจำปี 2500 เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม และยังเป็นพระเอกขวัญใจของประชาชน ที่มีบุคลิกทำคอเอียง คาบบุหรี่มุมปาก ทำท่าทางยียวน จนกลายเป็นแบบอย่าง เป็นไอดอลให้ผู้ชายในยุคนั้นนิยมเลียนแบบกัน ผลงานที่เป็นที่รู้จักกันดีจากบทชีพชูชัย ในภาพยนตร์สืบสวนแนวเจมส์บอนด์เรื่องเล็บครุฑปี 2500 สร้างจากผลงานประพันธ์ของพนมเทียน กำกับโดยสุพรรณพรามพันธ์ผู้สร้างผู้กำกับชื่อดังที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้มิตรชัยบัญชาไม่พอใจ ขนาดจุดธูปสาบานจะไม่ขอร่วมงานด้วย เรื่องเล็บครุฑลือชัยแสดงคู่กับอมราอัศวนนท์มังกรแดงปี 2500 คู่กับอมราอัศวนนท์เรื่องการะเกดปี 2501 กับเรื่องสองฝั่งฟ้า ปี 2503 คู่กับพิสมัยวิไลศักดิ์เด็กปั้นร่วมค่าย คือค่ายภาพยนตร์สหนาวีไทยของสุพรรณพรามพันธ์เรื่องพรายดำปี 2507 คู่กับเพชรราชวราช และยังมีนางงามจักรวาลอย่างอภัสราหงสกุลร่วมแสดงด้วยสำหรับเรื่องพรายดำนี้ ปี 2509 แสดงร่วมกับมิตรชัยบัญชา ในหนังบู๊เรื่องยิ่งใหญ่ ขนาดใช้3ผู้กำกับ และ2นักเขียนบทในเรื่องเดียว นั่นก็คือเรื่องเพชรตัดเพชรหนังบู๊ที่ได้ชื่อว่ามีความสมจริงมากที่สุดในยุคนั้น ปี 2512 ประกบกับสมบัติเมธานีในเรื่องขุนตาล ปี 2514 แสดงหนังไทยฮ่องกง เรื่องจอมดาบพิชัยยุทธร่วมกับนางเอกรองนางสาวไทย ปี 2508 สุทธิสาพัฒนุชและชาติชัยภูมิ ผู้ได้ชื่อว่าเป็นดาราชายที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายมิตรชัยบัญชามากที่สุด นี่คือผลงานเด่นดังของพระเอกลักยิ้มเจ้าเสน่ห์ลือชัยนฤนาถครับ เรามาทำความรู้จักประวัติโดยสังเขปของเขากันบ้าง และกรณีก่อนเข้าวงการ เขาเป็นตำรวจไปจับผู้สร้างผู้กำกับหนังคนดังเข้า จนตัวเองได้เข้ามาแสดงหนังเรื่องแรก จากผู้สร้างผู้กำกับหนังคนนี้ แล้วได้รับรางวัลตุ๊กตาทองเลย และกรณีที่พระเอกลักยิ้มคนนี้ถูกจับขณะถ่ายทำหนังเรื่องกงกรรม ปี 2503 ด้วยข้อหาที่ค่อนข้างร้ายแรง ลือชัยนฤนาถหรือสิบตำรวจตรีพิชัยจิตรีขันธ์แห่งกองปราบเกิดเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2475 เกิดก่อนมิตรชัยบัญชา 2 ปี ที่อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดาชื่อพร มารดาชื่อชุ่ม มีชื่อเล่นว่าเล็ก ในปี 2500 ได้มีการจัดประกวดภาพยนตร์ไทยขึ้นเป็นครั้งแรก และผู้แสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยมในปีนั้น ได้แก่ลือชัยนฤนาถจากภาพยนตร์เรื่อง เล็บครุฑงานสร้างและกำกับการแสดงของสุพรรณพรามพันธ์ ลือชัยมีอาชีพเป็นตำรวจ เคยจับวิไลวรรณวัฒนพานิชดาราสาวที่ได้รับตุ๊กตาทองผู้แสดงนำฝ่ายหญิงในปีเดียวกันกับเขา ในคดีขับรถเร็ว และคุณเชื่อไหมว่าที่สิบตำรวจตรีพิชัยจิตรีขันธ์ได้มาเล่นหนัง ก็เพราะผลงานการจับอีกเหมือนกัน ในต้นปี 2500 ขณะลือชัยเป็นนายสิบตำรวจอยู่ที่กองปราบ เขาได้จับรถขนสินค้าหนีภาษีจากอรัญประเทศได้4 คัน และเจ้าของรถคันนั้นทำเอาหลายใครต้องตกตะลึง เพราะคือสุพรรณพรามพันธ์ผู้อำนวยการสร้างและผู้กำกับการแสดงหนังชื่อดัง แห่งบริษัทภาพยนตร์สหนาวีไทย เจ้าของฉายา ยักษ์แห่งวงการภาพยนตร์ไทย สุพรรณไม่ได้ตื่นเต้นเรื่องที่ตนถูกจับ แต่กลับสนใจตำรวจหนุ่ม คนที่จับเขามามากกว่า จึงส่งชาลีอินทรวิจิตรนักประพันธ์เพลง ผู้สร้างผู้กำกับหนังในเวลาต่อมา ไปเจรจากับตำรวจหนุ่มว่า สนใจจะแสดงหนังหรือไม่ สุพรรณมีบทชีพชูชัย ในเรื่องเล็บครุฑของพนมเทียนให้แสดง ความจริงลือชัยเคยเล่นเป็นตัวประกอบมาแล้วครั้งหนึ่ง ในเรื่องก่อนอรุณจะรุ่งของประภาพันธ์นาคทอง เมื่อถูกชวนให้ไปเล่นเป็นถึงพระเอก มีหรือตำรวจนายสิบท่านนี้จะกล้าปฏิเสธ เพียงเริ่มเข้ากล้อง และภาพของลือชัยนฤนาถแจกจ่ายออกไป เพื่อเป็นการโฆษณาตามหน้านิตยสารบันเทิงต่างๆ ปรากฏว่ามีแฟนหนังไทยไม่น้อย ให้ความสนใจในความเป็นพระเอกมีลักยิ้ม แก้มบุ๋มของเขา จนในที่สุดก็กลายมาเป็นฉายาว่า พระเอกลักยิ้ม เมื่อหนังเล็บครุฑออกฉายปี 2500 บทบาทยียวนและท่ายืนเอียงคอของลือชัยนฤนาถได้สร้างแฟชั่นให้กับหมู่วัยรุ่น ยืนคอเอียงตามลือชัยในหนังกันทั้งเมือง จากตำรวจกองปราบสิบตำรวจตรีพิชัยจิตรีขันธ์เขาก็มีชื่อเสียงโด่งดังชั่วข้ามคืน กลายเป็นลือชัยนฤนาถพระเอกลักยิ้ม ขวัญใจของแฟนหนังไทย และมีหนังให้แสดงแบบไม่ขาดสาย แต่แล้วลือชัยก็ไม่ต่างจากพระเอกนางเอกหนังไทยทั้งหลาย ที่มักมีเรื่องแตกหักกับผู้ปั้นทุกรายไปลือชัยประกาศตัวเป็นอิสระไม่ขึ้นกับบริษัทภาพยนตร์สหนาวีไทย ของสุพรรณพรามพันธ์อีกต่อไป แล้วหันมาเป็นผู้สร้างหนังของตัวเองแทน
ในนามของนฤชาภาพยนตร์
ด้วยเรื่องกงกรรม ปี 2503 ให้ปรมาจารย์อย่างเนรมิตหรืออำนวยกรัศนิมิเป็นผู้กำกับการแสดง โดยมีเขากับมิสคูมี่คีรีบูนสาวจากฮ่องกงร่วมแสดงนำต่อมามิสคูมี่ได้กลายเป็นคู่ของเขาในชีวิตจริง ระหว่างที่ลือชัยถ่ายทำหนังเรื่องกงกรรมอยู่นั้น เขาก็ถูกก่อกวนด้วยการด่าทออย่างรุนแรงมาทางโทรศัพท์เป็นประจำนับสิบสิบครั้ง โดยไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใคร ลือชัยเคยพูดกับคนใกล้ชิดว่า เป็นแผนทำลายของคนที่รู้นิสัยของเขาดีว่า เป็นคนอารมณ์ร้อนและมุทะลุ แต่แล้วในคืนวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2503 เวลาประมาณ 3 ทุ่ม ขณะที่ลือชัยกลับมาจากถ่ายหนัง นั่งกินข้าวอยู่กับมิสคูมี่แฟนสาว ที่บ้านซอยสุทธิสาร โทรศัพท์จากผู้ก่อกวนก็ดังขึ้นอีก ครั้งนี้บอกชื่อเสียงเรียงนามมาด้วยว่า ชื่อชอบมงคลทรงท้าให้ลือชัยไปพบที่โรงแรมรัตนพิทักษ์ถนนราชปรารภมักกะสัน ลือชัยอึดอัดมานาน อยากจะไปดูให้รู้เรื่อง มิสคูมี่แฟนสาวจะห้ามยังไง ลือชัยก็ไม่ฟัง ผลุนผันพรวดพราดขับรถจิ๊บออกไป พร้อมกับพรรคพวกอีก4 คน พอไปถึงนายตุ๋ยหรือสมศักดิ์แสงดาสิทธิ์ซึ่งเคยเป็นบอยโรงแรมนี้ ก็โดดลงจากรถจิ๊บเป็นคนแรก และชี้ตัวนายชอบ เพราะรู้จักดี ขณะเดียวกัน นายเชิงน้องนายชอบก็ถือไม้วิ่งมาจากหน้าโรงแรม และเข้าหวดกลุ่มของนายลือชัยพลตำรวจปราดแห่งสน.บางซื่อที่มากับกลุ่มลือชัยด้วย ถูกตีเป็นคนแรก จากนั้นก็ชุลมุนชุลเก นายเชิงมือตีถูกกระสุนเข้าท้องไปตรงที่ขา และบอกตำรวจว่าถูกลือชัยยิง ทั้งที่ลือชัยขับรถจิ๊บเวียนดูเหตุการณ์อยู่หน้าโรงแรมนนแต่ลือชัยก็ยอมให้ตำรวจจับไปแต่โดยดี นายชอบให้การว่าตนไม่ได้เป็นคนโทรศัพท์ไปก่อกวนลือชัย แต่เป็นวัยรุ่นอีกกลุ่ม ซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ลือชัยและพวก4 คนถูกตั้งข้อหาอันธพาลและพยายามฆ่า ลือชัยเขาอ่อนลงทันที ก็อย่างที่ทราบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ที่มีนโยบายปราบปรามถอนรากถอนโคนพวกอันธพาลอยู่แล้ว ลือชัยนฤนาถจึงถูกจับกุมแบบห้ามประกันตัว เที่ยงคืนคืนนั้นตำรวจพาลือชัยไปค้นบ้าน ขณะที่มิสคูมี่เข้านอนแล้ว เธอตกใจมาก ถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น ลือชัยตอบได้แต่เพียงว่า ผมคงแย่แน่คราวนี้ เขาจูบลาเธอ ขณะที่สวมกุญแจมือ ต่อมาลือชัยถูกปล่อยตัวเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2503 ประกันตัวด้วยเงิน 20,000 บาท หลังถูกจับไป 3 วัน เขากลับไปถ่ายหนังเรื่องกงกรรมต่อ แต่แล้วก็ถูกจับคากองถ่ายอีกครั้ง ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2503 โดยตำรวจพญาไทบอกว่านายสั่งให้ถอนประกัน เพราะเกรงจะเสียรูปคดี วันที่ 1 ธันวาคม 2503 ศาลพิพากษาจำคุกลือชัย 10 ปี ลดหย่อนให้ในฐานที่ให้การเป็นประโยชน์แก่รูปคดี 1 ใน 3 คงเหลือจำคุก 6 ปี 8 เดือน ศาลยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นศาลทหาร บ้านเมืองตกอยู่ภายใต้กฎอัยการศึก คดีจึงสิ้นสุดที่ศาลแรกเท่านั้น ไม่มีสิทธิอุทธรณ์ฎีกาต่อไปได้ พระเอกลักยิ้มยิ้มไม่ออก เดินคอตกตามเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์คุมตัวขึ้นรถไปสู่เรือนจำ เมื่อเดินผ่านกลุ่มแฟนหนัง เขาพนมมือไหว้บอกด้วยเสียงเศร้าๆแต่เพียงว่า ผมลาก่อนครับ หลังจากลือชัยพ้นจากรับโทษ เขาก็ได้ออกมาสร้างผลงานการแสดงโดดเด่นขึ้นมาอีกหลายเรื่อง ลือชัยมีลูกสาวที่อยู่ในวงการบันเทิงก็คือ อรุโณทัยนฤนาถ ศิริยานฤนาถ อดีตสองนางเอกดัง และจุลินทิพย์จิตรีขันธ์ ดาราช่องเจ็ดสี ค่ายดาราวิดีโอ ลือชัยนฤนาถ พระเอกลักยิ้ม เกิดเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2475 จากพวกเราไปเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2560 ด้วยโรคชรา สิริอายุ 85 ปี 69 STORIES ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปครั้งนี้ของพระเอกคนดังด้วยครับ